30,000ขายบ่ว่าซั่นน่ะ30,000ขายบ่ว่าซั่นน่ะ
มี
30,000ก็บ่ขายซั่นน่ะ
เพิ่นอยากมาอยู่นำเราแล้ว
เออ
อันบ่พอได้ก็ได้อยู่เดะเพิ่นว่ามี
อยู่ไสล่ะครับ
อันจะ
โชคอีหลีก็แม่นอยู่เดะ
เป็นจังไดก่อน
เป็นความเชื่อเนาะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
น้องพารวยอะ
ฮะ
โอ้
พระอาจารย์ตั้งชื่อให้แล้ว
โอ
อันใดน้องพารวย้
น้องพารวย
มา
นี่ครับเบิ่งเบิ่งมาพี่น้อง
เห็นชัด
ถือเลขถือวันที่หนึ่งแท้เจ๊ดอกไม้ว่าที่เนี่ย
อันบ่เป็นตาได้ก็ได้อยู่เดะ
ถือรางวัลที่หนึ่งแท้ๆงวดนี้
เออสาธุค่ะ
จิ้งจกสองหางน้องพารวยมาอยู่น้ำแล้วนี่ จิ้งจกสองหาง
กล้องเ
เอานะครับ พี่น้อง
ดี๋ยวให้เราถือโชว์ให้เนี่ย
เห็นบ่
เอาถือครับถือ น้องพารวย
นี่เนาะ เบิ่ง
ตกอยู่นี่แล้วในบ้านหรือเปล่าครับ
จ้านอนอยู่ในบ้าน
ตกในบ้านในบ้านตกมา จริงจก
ก็มี
เอาไป
คาถาท่องเจ้าของอยู่ของเพิ่นก็
ฮะ
ท่องอยู่
เพิ่นบอกคาถาพร้อม
แม่น
จิ้งจก เพิ่นตั้งชื่อให้ว่างเด้อก็
บูชา น้องพารวย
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 ถึงว่า
เอาเพิ่นสิพารวยงวดนี้แหละ
พาลำพารวยตัวบัดทีนี้
จ้ะ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ครับ
ับ
ตามเจ๊ดอกไม้ มื้อนี้วันที่28เนาะโอ้29 29แล้วนะครับ
29
29
เนาะอีก2มื้อเนาะ
จ้ะ
รัฐบาลประกาศผลรางวัล นะครับเจ๊ดอกไม้มีความฝันจังไดเนาะครับ เล่าให้พี่ให้น้องฟังแหน่ ฝัน
ฝันว่า สิไปโอนที่ดินแหมจ้ะ ไปโอนที่ดินเพิ่นเอาบัตรคิวที่เก้ามาให้ ได้คิวที่เก้า
ฝันว่าไปโอนที่
จ้ะ
ได้บัตรคิวที่เก้า
จ้ะ
โอ้ย บ่มีจับ
มันสิเก้าหยังล่ะ
บ่มีจับคู่ตัวนี้เก้า
เก้าอย่างดีนะ
เก้างาม
เก้ามาแรง
เก้าดี 10ดี
เกาแมลง
เก้าดี10ดี
เพิ่นบอกว่าได้คิวที่เก้าเด้อเจ้าว่าส่ำนี้ล่ะจับบัตรคิวได้อั่นคิวที่เก้าไปโอนที่ดิน
ไปจับบัตรคิวได้หมายเลข9
จ้ะ
ได้มาตัวเดียวมาครับ
แม่นจ้ะ
เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเพิ่นจะได้สองตัวบ่ทีนี้
งั้นก็จับ09ใส่รถเนาะคิวที่เก้า
ฮะ
09
09
09
จ้ะ
เอ้ามันหันคือออก90แล้ว
มันออกอีกได้จ้ะ
ฮะ
มันก็ออกซับกันอยู่แหละถึง79 09 90อยู่ซั่นนี่แหมอันนี้มันก็ต้อง09
เพิ่นบ่มีตัวอื่นใส่ติล่ะคือเอาแต่90ใส่แท้ ฮะเก้าได้สิ <laughs> ฮะ
เก้ามันก็จั่งใดดีล่ะมันก็เป็นเลขอันฉันไปจุดขอขมาปู่ตาบ้านเจ้าของมันก็ มีเก้าคือกัน
ไปจุดธูปขอขมาปู่ตา
จ้าบ่ได้ไปเลี้ยงบ้านนำเพิ่น
โอ้ติดธุระเลยบ่ได้ไปนำเพิ่น
แม่นพระอาจารย์เพิ่นท้วงถูกเบิดก็เลยต้องไปจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นจ้าก็เลยจุดธูปขอหวยนำเลาเลย
ถือโอกาสไปขอโชคนำเพิ่นพร้อม
จ้า
ได้เอาธูปเสี่ยงทายไปจุดบ่ครับ
แม่นค่ะ
จุดออกมาแล้วได้ตัวใดเนาะครับ
ได้ สิเห็นบ่ล่ะได้129
129
129
มันมาถูกเลขดังเพิ่นแท้
จากเด้อ
129
เปิดเว็บขึ้นซื้อบ่ได้แล้วแหม
ครับจุดธูป 129นะเพิ่นจุดธูปเสี่ยงทาย
เห็นบ่จ้ะนี่
กับปู่ตา ก็ได้กับความฝันเราเด้ล่ะเราฝันได้เก้าตัวเดียวแหม
ได้เก้าตัวเดียว91 ก็ได้แต่ว่า
ได้เก้าตัวเดียว อ๋อนี่ได้จุดธูปแล้วจุดธูปได้นี่
แจ้งบ่บุเฮ็ดได้บุเห็นบ่บุอันนั้น
นั่นบ่ครับจุดธูปเนาะ
129
129
นี่
ได้บ่จ้ะเห็นบ่นี่
ครับเห็นอยู่ครับ เลขธูป129 129เด้อเลขธูปของเจ๊ดอกไม้ ส่วนอีกตัวนั้นก็คือเพิ่นได้เก้าตัวเดียวเนาะ
เก้าตัวเดียวความฝัน
ก็เอามาใส่ตัวนี้เลยนี่ง่ายๆ ได้เก้ามาก็เอามา
แม่นบ่
แม่น
9291
แม่นแค่นั้นแหละ บ่ต้องเยอะตัว
เอา
แต่ว่าตัวฉันเองได้
รับแล้ว
ครับ
ชอบ09 09
ฮะ
แล้วพันมัก09แล้วว่ะ
09
ในใจน่ะ
ใน
ในใจเพิ่นมัก 09
ใจอยากจะบอกว่า09
เอาจังซี่เขียน
อ้าว ใน
มักไผมักมันเนาะ
เลขธูป
ไปเลย129เนาะ
เลขธูป129เลขมัก09
มีหลาย คือมีหลายอัน
นั่นแล้ว
ของเจ้าของในใจเนี่ย
129
ครับ
แล้วก็ เลขชอบ
09
นี่ผมกินลูก
แค่นี้ล่ะ
หวาน
สิถูกเลขซั่นวะ ขนคิงลุก
ครับ
09มีเท่านี้
ฝัน
อืม
129 แล้วก็ 09
แต่ว่าก็หลานสาวฝันเกี่ยวบ้านอยู่จ้ะคนมาหลายเต็มก็ เอาไว้แหน่28
เอ้าหลานสาวเพิ่นฝันจั่งใดล่ะครับให้เพิ่นมา
หลานสาวใส่
น้องแพรว
บอกความฝันให้ฟังแหน่
น้องแพรว
น้องแพรวอยู่ไส
ใช่ล่ะ
ย่างไปพูดแล้ว
บ่ได้ค่าน้ำเด้อน้องแพรว้
โอ ยเรียนนี้ไปใส่แล้วบัดนี้
บ่ได้แล้วเลย
เพิ่นฝันจั่งใดล่ะครับ ใช่ล่ะ
ฝันว่ามีคนมาเต็มบ้านเลยจ้ะหลายคักจนล้นเลยหลายคักอีหลี
เอา อันนี้เจ๊ดอกไม้บ่ได้ฝันเองเนาะ
ก็เลยหา บ่จ้า
หลาน
หลานสาว
น้องแพรว ฝัน
แม่น
เพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องเฮ็ด <laughs>
เลาบ่มั่นใจในตัวเอง
เด้
บ่ประสงค์ออกนาม
เอาบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเพิ่นฝันเนาะ
อันนี้โชคเนี่ย
โอ้ซื้อไปแล้ว
อันนี้โชค
ซื้อแต่แรกแล้วโดนแล้วซื้อแต่ ออกใหม่ๆ
7769
ไปพยัคฆ์ก็เลยซื้อไว้
4528จังได๋เนาะ
ได้บ่
น้องแพรวนี่เนาะ
น้องแพรวเพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้าน เจ๊ดอกไม้เนาะ
จ้า
ครับว่ามีคน
เอา
มาบ้านเนี่ยอย่างหลายบ่ครับ
ก็ให้
โอ้แม่นสิถือรางวัลที่ 1ซะบ่
เราเว้าให้ฟังว่าไอ้ น้องแพรวฝันว่าจั่งใดให้เราเว้าก็ได้ดอกอ่ะ
ก็ฝันว่ามีคนมาเต็มบ้านนี่ล่ะจ้ะมาแต่ว่ามาหยังล่ะมาเต็มบ้านบ่ไปไสเลยอยู่นี่ล่ะเต็มเรือนเลยจนล้นเลยมันว่า มีส่ำนั้นเลยชวนกันซื้อเลขบ้านเลขที่
อันนี้ที่เขียนว่า ฝัน
I love you หน่อยหนึ่ง
บ้านเลขที่ ตัวไหนนะครับ
28จ้ะ
บ้านเลขที่28น้องแพรว28 28
28
บ้านเลขที่28
บ้านเลขที่
จ้า
28เขียน28ตัวเดียวเนี่ย
แม่นจ้ะ
เนี่ย
เอามา
มีส่ำนั้น
เพิ่มไป จากความฝันเราก็เลขจุดธูปเนาะ
คันสิว่าบ่หลายคันสิว่าหลายตัวอีกว่าอีกเนาะได้จับบัตรคิวเก้าอันเดียวฉันเอา928ใส่
โอ้
<laughs> ก็จั่งซั้นล่ะสามตัวถ้าสามตัว
เอา ถ้าผู้ใดมักห้ามักสามตัวก็เอาเก้าใส่
แม่น
ครับ
แล้วแต่ดวงดอกถ้าจับถูก
928 น้องแพ้วนี่เพิ่นอายุหลายปานใดเนาะครับ
พี่น้องเบ้นปีหนึ่งจ้ะ27
27อ้าวก็ใกล้เคียงเด้กับ28ขึ้นลงเอาเนาะ
ขึ้นลงเอา
ฝันแล้วฝันมีคนมาบ้านอย่างหลายเพิ่นนี่เห็นไหนก็เห็นขี้เกียจติ
ฮะ
ขี้เกียจตกลงมาบ่ครับ
จิ้งจกแม่น
จิ้งจกบ่ครับ
จ้ะขี้เกียจล่ะบ้านเรา
ขี้เกียจเนาะจิ้งจก
ขี้เกียจ จิ้งจก
ตกลงมา
จ้ะนอนอยู่ก็ตกลงมานี่ล่ะ
อันนี้ว่ามันฝันนี่เรื่องแท้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงจ้ะ
จิ้งจกสองหางพร้อมบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อัน
อันบ่พอได้ก็ได้อยู่เดะเพิ่นว่ามี
อยู่ไสล่ะครับ
อันจะ
โชคอีหลีก็แม่นอยู่เดะ
เป็นจังไดก่อน
เป็นความเชื่อเนาะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
น้องพารวยอะ
ฮะ
โอ้
พระอาจารย์ตั้งชื่อให้แล้ว
โอ
อันใดน้องพารวย
น้องพา
้
มา
นี่ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เห็นชัดบ่น้อ
สิเห็นเนาะบาดนี้
เบิ่งเบิ่งนี่เอาเบิ่งเบิ่ง
จั่งใดสิชัด
นี่บ่ครับใส่เบิ่งน้องพารวยติ
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นเอาใส่
เพิ่นอยากมาอยู่นำ
จิ้งจก
เพิ่นใส่อันนี้แล้วเนาะมันก็
จิ้งจกสองหางบ่ครับ
เลยอาจสิบ่ชัด
แม่นจ้ะ
เอานี่เด้อครับพี่น้องจิ้งจกสองหางสองหางอีหลีนะครับนี่นี่สองหางอีหลีนี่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 
เป็น มันเบิ่งบ่ได้เนาะ
นี่นี่ เบิ่งมาได้แล้วครับนี่จิ้งจกสองหาง
มันเหลี่ยม มันเหลี่ยม
ตกลงมาบ่ครับ
ตกลงมาค่ะ
ตกลงมาเห็นแบบนี้เลยเอามาสตาร์ทไปเลย
เนี่ย
ตาบเลย
โอ้เพิ่นสตาร์ฟไว้
จิ้งจกสองหางก็ตั้งชื่อให้เพิ่น
พระอาจารย์ตั้งชื่อให้น้องพารวย
น้องพารวย
น้องพารวย
พารวยอีหลีเด้อ
เอา พารวยนะครับเนาะถือเลขถือวันที่หนึ่งแท้เจดอกไม้วันที่เนี่ย
อันบ่เป็นตาได้ก็ได้อยู่เด้
ถือรางวัลที่หนึ่งแท้งวดนี้
<chuckles> สาธุค่ะ
จิ้งจกสองหางน้องพารวยมาอยู่น้ำแล้วนี่จิ้งจกสองหาง
กล้อง
เอานะครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้เราถือโชว์ให้เนี่ย
เอาถือครับถือน้องพารวย
นี่เนาะเบิ่ง
ตกอยู่นี่แล้วในบ้านหรือเปล่าครับ
จ้ะนอนอยู่ในบ้าน
ตกในบ้านในบ้านตกมาจิ้งจก
ก็มี
เอาไป
คาถาท่องเจ้าของอยู่ของเพิ่นก็
ฮะ
ท่อง
เพิ่นบอกคาถาพร้อม
แม่น
จิ้งจกเพิ่นตั้งชื่อให้ว่างเด้อก็
บูชา น้องพารวย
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 ถึงว่า
เอาเพิ่นสิพารวยงวดนี้แหละ
พาลำพารวยตัวบัดทีนี้บ้านเลขที่28มาครับ
จ้ะ จ้ะผู้เพิ่นอัดกรอบเพิ่นว่าอั่นมันบ่ได้ง่ายๆเดะครับผมแล่นจับอยู่ห้องน้ำหางขาดของเพิ่น
ฮะ
แต่ว่าของฉันบ่ได้แล่นจับเพิ่นตกมาให้เลย
จิ้งจกสองหาง
พู้นแหล้วอัดอันนี้ให้เลาเว้า
จิ้งจกสองหางน้องพารวยนะครับ
ชัดบ่ล่ะ
ตกในมือฝันพี่น้องมาหลายๆมาครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
โอ้ถึงรางวัลที่หนึ่งแท้ๆบัดนี้
ได้แท้บ่
ซื้อตัวใดแน่ล่ะครับรางวัลที่หนึ่งนั่น
<laughs> มีซื้อตัวใดล่ะบ่หั้นแหม
อ่ะ อันนี้เดี๋ยว
อันนี้ล่ะตัวนี้
เอาไปโซ่เบิ่งโซ่เบิ่งน่ะถือเลย
ตัวเลขให้โชว์เบิ่ง
โซ่พร้อมน่าโซ่เลย
ความฝันกับอัน
เอาน้องพารวยคู่น้ำที่นี่นานละพี่น้อง
นี่ละเอา
นี่น้องพารวยให้โชคแล้วที่นี่
จักสิอธิบายว่าจังไดต่อไปแล้วเนาะบัดนี้เอา
129กับ 09กับ28
129นี่ เลขจุดธูป
จ้ะ แต่ว่าในใจเจ้าของมัก09
เลขจุดธูป
ในใจ
ในใจมัก09
มัก 09
แม่นเพราะว่าเพิ่นให้เก้าตัวเดียวก็เอา09ล่ะ09มันก็ซื้อบ่ได้
ในความฝันฝันว่าไป ที่ดินไปโอนที่ ฝันว่าได้บัตรคิวบัตรที่เก้า
แม่นจ้ะ
แต่ว่าจุดธูปนี่มาจุดอีหลีนี่ได้129ก็เลย ตรงกันพอดีแต่ว่าเจ้ดอกไม้มัก09ก็เลยเอา09ใส่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ส่วน28นี่เป็นตัวเลขของน้องแพรวฝันเกี่ยวกับบ้านเจ้ดอกไม้
จ้ะ
บ้านเจ้ดอกไม้บ้านเลขที่
28
28 28เนาะอ่ะพร้อมกับหลังจากฝันแล้ว อันขี้เกียม อันนั้น จิ้งจก
เกียมเฮานี่ล่ะ <laughs> ตกลงมาเลยจ้ะ
เพิ่นตกลงมา เป็นจิ้งจกสองหางเนาะ
จ้ะ
ก็เลยเอาไปให้พระเพิ่น
หาเบิ่งยากจ้ะมันบ่ค่อยมีดอก
พระเพิ่นปลุกเสกให้แล้วเพิ่นก็ตั้งชื่อให้
น้องพา
น้องพารวยอ่ะบ่แน่ละ
น้องพารวย
เบิ่งเวลาให้พร้อมเด้เก้า
งวดนี้ ฮะ
เวลา9 โมง9
เก้า
นาทีแล้วค่อยลงให้
ครับ อ่ะโอเคครับตัวเลขตามนั้นเนาะ สำหรับ FC ท่านที่เข้ามานะครับก็ รับชมนะครับ โอ้ลมแฮง
ขนาดลมยังเหงื่อไหลอยู่
อ่ะ มีหยังอีก ถาม
ถามแม่ว่าให้ถามก็ถามซะเนาะ
เบิดแล้วดิ
โอ้ย
แต่รอบนี้มี
10 นาทีแล้ว
ได้เลขดอก
มักในใจหลายตัวเนาะถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ หลายกระจายอยู่แต่ก็
อืม
ตัวนั้นจะเน้นๆ
อ้าวเจ๊ดอกไม้ฟันธงตัวไหนครับตัวเดียวเม็ดเดียวจัดเลย
09
ตัวเรามักกับ09แล้ว
09ร้องกับ28ไปบ้านเลขที่
เนาะเอา
เอาแบบมั่นใจเลยตัวไหน
เบอร์เลยไหมคะมาเจ
เอาแบบเลยตัวไหน
มันจะบ่คือน้องเจมมามันเฒ่าแล้ว
เอาฟันธงตัวไหนนะ
ฮะ 09กับ28ค่ะ
จัดไปครับผมขอบคุณครับเจ๊ดอกไม้ครับ
คัน 3 ตัวกับ928นะจ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อ
92
สวัสดีครับ
99ใส่ 928
ครับ